ผมชื่อนายพจน์จอยโสพล ชื่อเล่นว่าชื่อหมู อายุห้าหกสิบสามปีครับ น้ำหนัก น้ำหนักของผมประมาณ เจ็ดสิบสามครับ
รอบหนึ่งนะ โอเค อืมครับ อืม
ทุกวันนี้ผมต้องพบปะเจรจากับลูกค้าและเพื่อนร่วมงานอยู่ตลอดเวลา ผมต้องมั่นใจในบุคลิก ถึงผมจะเต็มร้อยกับงานขนาดไหน แต่ผมก็มีอุปสรรคเรื่องฟัน เช่น ฟันบิ่น ฟันหัก ฟันแตก ทำให้ผมเสีย บุคลิกภาพในการติดต่อ ไม่ผมเสีย บุคลิก และโอกาสดีๆในชีวิตไป แต่จะให้ผมไปรักษานานๆ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะผมมีงานยุ่งทั้งวัน
เอาไปเลย
ทุกวันนี้ผมมีความ มั่นใจและก้าวหน้าขึ้น เพราะรู้จักแบ่งเวลาให้กับงานและตัวเอง ที่สำคัญผมเลือกแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากเสียโอกาส รีบเปลี่ยนยิ้มให้สวยงาม เปลี่ยนบุคลิกให้สดใสนะครับ